ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน ร้านนี้มีแต่รอยยิ้มนะคะ พิกัดร้านตั้งอยู่ใกล้เซเว่นสะพานสูง ด้านซ้ายของทางเข้าซอยคอนโด เค เอ็ม บี โอ นะคะ ร้านเปิดตั้งแต่สี่โมงถึงตีสามนะคะ
แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเลือกเมนูอาหารอยู่ค่ะ ที่นี่มีเมนูให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ตรงส่วนนี้จะเป็นเมนูที่เราเลือกทั้งหมดนะคะ
นะคะ ตอนนี้น้ำก็มาเสิร์ฟแล้วเราสั่งเป็นน้ำเปล่ากับอัญชันมะนาวนะคะ
แล้วตอนนี้อาหารก็เริ่มทยอยมาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวผัดกากเจียวเนื้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเนื้อสันนอกนะคะ นี่พิซซ่ามาแล้วของชอบ แผ่นบาง แผ่นบางแต่ว่าก็ยังน่ากินแถมทุกชิ้นยังมีปลาหมึกให้ด้วย
อันนี้จะเป็นเนื้อสันในนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าการตกแต่งจานไม่เหมือนกับเนื้อสันนอกนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถเลือกได้ตามที่ชอบได้เลยนะคะ ในเมนูจะมีให้เลือกค่ะ จานนี้จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่ากุ้งนะคะ ให้กุ้งเยอะมากเลย
นี่นะคะเมนูทั้งหมดก็มาถึงแล้วมีเนื้อสันในนะคะ มีน้ำจิ้มพริกไทย แล้วก็มีแครอททอด มีหอมทอด แล้วก็มันบดนะคะ แล้วก็มีสปาเกตตี้กุ้งนะคะ สปาเกตตี้คาโบนาร่ากุ้ง เออก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเนื้อสันนอก แล้วก็มีสับปะรดทอดบรอกโคลีทอด แล้วอ่าแล้วก็มีขนมปัง แล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ จะมีพิซซ่าซีฟู้ด แล้วก็มี อ่าข้าวผัด
กากเจียวหมู
เจียว กากเจียวหมู แล้วจะมีท็อปปิ้งเพิ่มเติมเป็นเฟรนช์ฟราย แล้ว
นี่นะคะ เมนูทั้งหมดที่เราสั่งมา นี่นะคะ เริ่มกินแล้วนะคะ อืม อร่อยไหมคะ สปาเกตตี้ อืม อร่อยมาก อันนี้จะเป็นเนื้อสัน
นอกนะคะ มันชิ้นใหญ่มาก เมื่อกี้ลืมจิ้มแจ่ว แล้วจิ้มน้ำจิ้มแจ่วด้วย อืม อืมอร่อยปกติไม่เคยกินด้วยอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
มันบดเป็นยังไงบ้างคะ
เนื้อเนี่ยละเอียดแล้วก็หวาน
นี่มีคนแอบกินไปแล้วชิ้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ กำลังจะกินอีกชิ้นแล้ว เมื่อกี้ไม่ทันได้รีวิวเลยอุ้ยยืดดี เป็นไงคะ
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
เนื้อเป็นไง สัมผัส
นุ่มแล้วก็เคี้ยวง่ายไม่เหนียว
อันนี้นะคะเป็นกากเจียวเนื้อนะคะ อันนี้จะเป็นกากเนื้อ ส่วนอันนี้ก็จะมีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ไว้กินด้วยกัน มีท็อปปิ้งเป็น แหลมๆด้วย
ข้าว ข้าวมีกลิ่นของเนื้อแล้วก็มีรสชาติของเนื้อด้วยอร่อยมาก เจ้ามันน่ารักมากเลย อร่อย กรอบดีด้วย อันนี้เป็นชีสบอลมีทั้งหมดสองชิ้นนะคะ อร่อยคุ้มแน่นอนร้านนี้
นี่นะคะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะกินหมด แต่ว่าตอนนี้ เหลือแค่เป็นไฟอย่างเดียวแล้ว อร่อยมาก ยังคงกิน